สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่เจ็ดร้อยหกกันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจนะครับผมดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจนะครับว่าอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมก็สามารถนะครับผม พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับว่าอยากจะเช่าบูชานะครับพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมใน อี พี นี้ก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้เรียงไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ ยี่สิบห้า ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่นะครับผมจดเป็นหมายเลของค์พระที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตนะครับดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับมาบอกผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจนะครับอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆแล้วก็จะจัดส่งให้เลยนะครับผมเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับแต่ละรายการจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับที่ได้เช่าบูชาไปก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับซูมกล้องเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งใน อี พี นี้กันเลยนะครับผมสำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมเปิดมาด้วยนะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆเป็นสมเด็จพิมพ์หกชั้นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ พิมพ์หกชั้นวัดเกตนะครับผมจังหวัดอ่างทองนะครับพี่ๆสำหรับสมเด็จพิมพ์หกชั้นรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับผมสำหรับรายการที่หนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมสมเด็จพิมพ์หกชั้นนะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ นี่นะครับผมองค์นี้เก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเก้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับวัดเกตนะครับผมนี่นะครับ พิมพ์หกชั้นนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ เก้าร้อยบาทนะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมเก้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จวัดเกตนะครับผมพิมพ์หกชั้นนะครับรายการหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่สองนะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นนะครับผมเป็นพระนางพญานะครับกรุวัดนางพญานะครับผมนี่นะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมก็มาพร้อมกับเอ่อเป็นกรอบประกาศนียบัตรที่ผมได้มาด้วยแบบนี้เลยนะครับถ้าได้เช่าไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขสองใน อี พี นี้นะครับผมองค์นี้ก็ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับเก้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับพระนางพญานะครับผมหมายเลขที่สองใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมเก้าร้อยบาทนะครับผมองค์นี้นะครับ ถ้าได้สนใจก็สามารถสอบถามนะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมลองดูลองชมผิวกันดูก่อนได้นะครับพี่ๆถ้าหากท่านใดสนใจองค์ไหนนะครับถูกใจองค์ไหนก็รีบโทรนะครับรีบสอบถามนะครับ จะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนก็ได้นะครับผมสามารถสอบถามมาได้ตลอดเลยนะครับผม มีรูปภาพเพิ่มเติมให้รับชมก่อนจะสั่งเช่าบูชาทุกรายการนะครับ พี่ๆเชิญรับชมให้ชอบใจนะครับผมเชิญดูให้ถูกใจนะครับกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับสำหรับนะครับผมพระ นางพญานะครับผมรายการนี้นะครับเก้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมรายการหมายเลขที่สามนะครับพี่รายการนี้ก็จะเป็นนะครับเหรียญเจริญพรนะครับผมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับผมเป็นเหรียญเจริญพรที่อยู่ใน เลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับรายการที่สามนะครับผมเป็นเจริญพรบนนะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมรายการนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมอาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับเหรียญเจริญพรนะครับผมพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับ นี่นะครับหรือว่าหลวงปู่ทิมอิสริโกนั่นเองนะครับผมรายการที่สามนะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม ดูผิวกันได้นะครับพี่ๆ ที่ระลึกการสร้างศาลาการประเรียนนะครับผมองค์นี้สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับรายการที่สามใน อี พี นี้นะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่สี่นะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับ เศรษฐีนะครับผมรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีนะครับหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับพี่ๆหรือว่าเหรียญมังกรคู่นั่นเองนะครับเหรียญนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับผมเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนนะครับองค์นี้นะครับผมหมายเลขสี่นะครับขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับผมมังกรคู่นะครับหลวงปู่หมุนนะครับพี่ๆนี่นะครับหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมเหรียญมังกรคู่นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม วัด ป่าหนองหล่มนะครับอำเภอวัฒนานครนะครับจังหวัดสระแก้วนะครับ ปีสี่สามนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สี่ใน อี พี นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ห้านะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นกลุ่มวัดไหนนะครับพี่ๆนี่นะครับองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับพระสมเด็จนะครับผมรายการที่ห้านะครับผมองค์นี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมพระสมเด็จนะครับ หมายเลขที่ ห้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับอยู่ในเลี่ยมเป็นเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะครับพี่ๆผมได้มาแล้วก็อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมก็ขออนุญาตเปิดให้พร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหลวงปู่บุญขออภัยด้วยนะครับหลวงพ่อทานะครับพี่เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นสองนะครับรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับผมสำหรับเหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อทานะครับวัดพะเนียงแตกรุ่นสองนะครับพี่ๆ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมดูคราบความเก่าความเดิมของผิวนะครับ รายการนี้เป็นรายการหมายเลขที่หกนะครับผม ขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมรายการนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อทารุ่นสองนะครับผมวัดพะเนียงแตกนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับพี่รายการที่เจ็ดนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมรายการนี้นะครับผมอันนี้จะพิมพ์คล้ายๆนะครับผมเอ่อยี่สิบห้าพุทธศตวรรษเลยนะครับพี่ๆแต่อันนี้จะเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สามร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับพี่ๆสามร้อยห้าสิบนะครับผมรายการที่ เจ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับถัดมานะครับผมรายการที่แปดนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระผงของขวัญนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบนะครับ สำหรับพระผงของขวัญรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆ จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ หมายเลขแปดนะครับผมพระผงของขวัญนะครับ นี่นะครับลองดูลองชมผิวกันดูได้นะครับผมท่านใดถูกใจก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระปิดตามหาอุตโมนะครับผมหรือว่าปิดตายันยุ่งหลวงปู่ทิมนั่นเองนะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อนวะนะครับพี่รายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับพระปิดตามหาอุตโมนะครับหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมนี่นะครับ อาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมเอาห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพระปิดตานะครับผมมหาอุตโมนะครับหลวงปู่ทิมนะครับผมวัดละหารไร่นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆรายการที่สิบนะครับรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับพี่สำหรับรายการที่สิบนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับพี่วัดบางคลานนะครับ ลองดูผิวกันได้เลยนะครับผมรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นเหรียญเสมานะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเหมือนกันนะครับ นี่นะครับเป็นเลื่อนสมณศักดิ์ห้านะครับพี่ๆเหรียญเสมาพ่อเงินนะครับองค์นี้ผมเปิดให้ในราคานะครับเอาสามร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับรายการที่สิบเอ็ดใน อี พี นี้นะครับพี่ๆสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับด้านล่างตรงนี้จะเป็นรูปช้างนะครับพี่ๆเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเสมาพ่อเงินนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับหูห่วงนะครับ อันนี้เป็นหลังยันสี่แบบนี้นะครับผมวัดบางคลานนะครับเลื่อนสมณศักดิ์ห้านะครับ รายการหมายเลขนี้นะครับผมเปิดให้ในราคา สามร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมเลื่อนสมณศักดิ์นะครับปีศูนย์แปดนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระมาลงกล้องให้ดูกันนะครับผม นี่นะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมเนื้อรมดำองค์นี้นะครับหมายเลขสิบสองนะครับ ขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับผม เหรียญเลื่อนนะครับผมสมณศักดิ์นะครับหลวงพ่อทวดนะครับวัดช้างให้นะครับ รายการนี้นะครับผมดูนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเปิดให้ในราคา ห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับผม นี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผม หลวงปู่ทวดนะครับผมหมายเลขที่สิบสองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นปิดตานะครับ ปูเอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับผมรายการที่สิบสามใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ องค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมปิดตาปูเอี่ยมนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่สิบสี่นะครับเป็นพระสมเด็จที่อยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมองค์นี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับ พระสมเด็จนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับ รายการที่สิบสี่นะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูกันได้นะครับผมท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆดูนะครับ นี่ผมลงกล้องให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับผมรายการนี้หมายเลขที่สิบสี่นะครับสี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระเนื้อดินนะครับผมพระกรุนะครับหลวงพ่อโหน่งนะครับผมหลวงพ่อโหน่งนะครับพี่ๆอันนี้เป็นพิมพ์ไม่แน่ใจว่าพิมพ์ทรงเม่นหรือเปล่านะครับพี่ๆนี่นะครับองค์นี้เอาสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระเนื้อดินรายการนี้นะครับ หลวงพ่อโหน่งนะครับผมวัดคลองบาดันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพี่ๆเป็นพระเนื้อดินนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเลี่ยมประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผมองค์นี้นะครับ ถ้าได้สนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะครับถัดมาครับหมายเลขสิบหกครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ องค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมอาจจะแสงไฟสะท้อนนะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปภาพไว้ให้นะครับผมถ้าหากท่านใดอยากชมรูปภาพแบบ ชัดๆนะครับผมสามารถสอบถามมากันได้เลยนะครับ นี่นะครับพระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับ รายการที่สิบหกนะครับผม ขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับดูผิวกันได้นะครับผมองค์นี้นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นหลวงปู่ดูนะครับผมหลวงพ่อทวดเปิดโลกนะครับผมนั่งบนฐานบัวนะครับหลวงปู่ดูวัดสระแกปลุกเสกนะครับปีสามสองนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมองค์นี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมรายการนี้เลยนะครับห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับผมพระพรหมปัญโยนะครับปีสามสองนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับผมหลวงปู่ดูวัดสาแกนะครับหมายเลขที่สิบแปดนะครับองค์นี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับรูปหล่อลอยองค์นะครับผมหลวงปู่ดูนะครับพี่ๆวัดสะแกนะครับ ท่านใดสนใจพร้อมกันกับเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับผมก็สอบถามมากันได้นะครับผมเดี๋ยวผมพูดพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับผมนี่นะครับ อันนี้ต่อโคตรงไหล่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมเป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับ หลวงปู่ดูวัดสาแกนะครับอันนี้เป็นปีสองห้าน่าจะสองห้าสองหนึ่งนะครับ นี่นะครับรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระ หลวงพ่ออีนะครับพี่ๆพระอุปชาอีนะครับผมนี่นะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่สิบเก้านะครับพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่ออีนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม หลวงพ่ออีนะครับ ฝัง เป็นหัวเชื่อมนะครับพี่องค์นี้นะครับ พ่ออีวัดสัตหีบนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานหล่อเททองนะครับ นี่นะครับ หล่อพระพุทธรูปนะครับผม รายการนี้นะครับดูนะครับห่วงเชื่อมนะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวเลยนะครับผมองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ยี่สิบแล้วนะครับพี่รายการนี้ก็นะครับจะเป็นนะครับ เหรียญโชคดีหลังหนูพิมพ์ใหญ่นะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตเปิดให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับโชคดีนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมได้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับผม เหรียญโชคดีหลังหนูนะครับวิสาขบูชาไตรลักษณ์นะครับ ปีสองห้าสามสองนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆนาคปกนะครับผมแปดรอบนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบนะครับผม นี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆนี่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ดใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับฉลองอายุครบแปดรอบนะครับผม หลวงปู่ทิมนะครับอิสริโกนะครับผม วัดละหารไร่นะครับผมจังหวัดระยองนะครับ นี่นะครับ พร้อมเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสามร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมเป็นหลวงปู่ศุขนะครับหมายเลขยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี้นะครับจะเป็นหลวงปู่ศุขทั้งสององค์นะครับ นี่นะครับองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับ หลวงปู่ศุขนะครับผม เป็นเหรียญ พิมพ์ข้างรัศมีนะครับผมรายการนี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับ อาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมนี่นะครับด้านหลังมีรอยจานด้วยนะครับพี่ๆองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับผม ถัดมาครับหมายเลขที่ยี่สิบสามครับผมรายการนี้ก็เป็นพิมพ์ข้างรัศมีเหมือนกันนะครับผมองค์นี้ก็เอาสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับพระหลวงปู่ศุขนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ รายการนี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับด้านหลังก็มีเป็นรอยจานเหมือนกันนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับผมถัดมานะครับผมรายการรองสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับผมก็จะเป็นนะครับ พระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับอันนี้เป็นปลดหนี้หลังยันนะนะครับพี่รายการนี้ขออนุญาตนะครับ เปิดให้ในราคานะครับพี่ๆสำหรับปลดหนี้หลังยันนะองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมฝังตะกรุดสองดอกตรงด้านล่างนี้นะครับ ลองดูลองชมผิวกันได้นะครับผมองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ด้านหลังเป็นหลังยันนะนะครับพี่รายการนี้นะครับ สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับผมรายการหมายเลขสุดท้ายในทีนี้แล้วนะครับ รายการนี้นะครับผมจะเป็นปากกาหมอนะครับผมหรือว่ามีดหมอนั่นเองนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าของเกจิคณาจารย์ท่านใดนะครับเดี๋ยวผมลองหาข้อมูลดูให้นะครับผมแต่ผมได้มาจากเจ้าของเดิมแกก็เลี่ยมเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับพี่ๆเป็นเลี่ยมสามห่วงแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมสามารถ พกพาใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับดูนะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่ยี่สิบห้านะครับผมเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับที่ ตัวของปากกาหมอนะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันนะครับผมเป็นรอยจานแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองหาข้อมูลของเกจิคณาจารย์ที่ปลุกเสกดูให้นะครับพี่ๆสำหรับรายการที่ยี่สิบห้านี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมปากกาหมอนะครับ นี่นะครับ หรือว่ามีดหมอนั่นเองนะครับผมรายการนี้นะครับ อยู่ในเลี่ยมเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่เป็นเลี่ยม จับขอบแบบนี้เลยนะครับผมเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจรับชมแล้วถูกใจนะครับดูแล้วสนใจอยากจะเช่าบูชารายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับตามช่องทางที่ผมได้ขึ้นไว้ให้เลยนะครับผม ไลน์ แอดนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรก็นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรสอบถามนะครับเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเหมือนที่ผมได้เน้นย้ำไปตอนต้นคลิปวิดีโอเลยนะครับดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจก่อนจะสั่งเช่าบูชานะครับพระทุกองค์ที่ได้เช่าบูชาไปก็จะได้รับตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมถ้าได้สนใจรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกับผมได้เลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ